Data driven business ก็คือต่อไปนี้เราจะต้องขอข้อมูลทุกใบเสร็จนะครับ ถ้าคน ที่เราสามารถติดต่อได้ 100 คนแสดงว่าเรามีรายชื่อ 100 มีทั้งเบอร์โทร มีทั้งอีเมล แต่เราสื่อสารกับแค่ 20% นะครับคำถามคือมีโอกาสที่จะขายเกิดการขายเกิดการสปอนเซอร์กี่คนในร้อย
20
ใช่ชัดมาก คุณสื่อสารกี่คนคุณได้ตามนั้น เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คือ มี100เบอร์ ติดต่อ100เบอร์ มี100คนติดต่อ100คน เพียงแต่ว่าจะเป็น LF FLF TBP หรือ SBP นะครับ ต้อง วางเส้นไว้นะ ไว้ใจ ได้จริงๆคือ TBP ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ S นะ ในเชิงงานอ่ะยังไม่ ถึงระดับ ที่จะรับผิดชอบว่าฉันจะต้องบริการทุกคน เพราะว่ายอด 100,000 เนี่ย ยังคุยไม่ค่อย มันไม่เหมาะสมแหละที่จะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องโทรติดตามทุกคนทุกคนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ TBP เหมาะสม เพราะว่ารับเงิน TBP มี 3 ขาเขาเข้าใจว่า 3 ขาไม่รอดตัวเองไม่รอด SBP ไม่เข้าใจเนี่ยฉันเดือนนี้ 900 คะแนนเดือนหน้า 700 คะแนนแล้วไง ชีวิตไม่สะเทือนนะ โอเคปะแต่ TBP ตก1ขาเนี่ยมันสะเทือนแล้วนี่ โอเคว่า TBP ตัวที่เราจะต้องล็อกไว้ว่าผิดชอบถึงตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราเป็น FLF กับ LF เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าอ๋อคนนี้มันคือการติดตามอ่ะเป็นยังไงระดับไหน ถ้าไม่นะคุณต้อง back เขา 90 คุณต้อง back 10 เขา 80 คุณต้อง back 20 ให้ได้ถ้าไม่ก็เป็นธุรกิจเราอยู่ดี โอเคเพราะฉะนั้นต้องใช้ระบบเทคโนโลยีมาช่วย พวก Google พวก Excel พวกทั้งหลายเนี่ยต้องรายชื่อทั้งหมดเนี่ยต้องใส่เข้าไปให้มันมีดิจิตอลติดตามเป็นอีเมล เป็น group chat เป็น broadcast เป็นอะไรก็แล้วแต่นะมันต้องถึงอ่ะมันต้องถึงอ่ะเขาไม่เอาเขาก็ปิด แต่เราต้องยิงไปก่อน ใช่ไหมล่ะโอเค follow up and service all ใบเสร็จทุกใบเสร็จเราสื่อสารเลย ให้พลิกชะตาธุรกิจของเรา โดยการสื่อสาร 100% นะครับ